ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงในครั้งที่พระพุทธองค์ก่อนที่ จะได้บอกว่าตัวเองตรัสรู้แล้วอย่างนี้ พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าหากถ้าตถาคตหากถ้าเราไม่รู้แจ้งในโลก ว่าคุณของโลกมันมีเท่าไหร่ แล้วโทษของโลกมันมีเท่าไหร่ เราก็จะไม่ประกาศบอกว่าเราเป็น บรรลุเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว การที่พระองค์กว่าจะมาพูดมาบอกว่าพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วอย่างนี้ พระพุทธองค์ได้รู้แจ้งทั้งโลกภายนอกรู้แจ้งทั้งโลกภายใน ได้รู้เรื่องราวว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นยังไงมันอาศัยเหตุปัจจัยอะไรเกิดขึ้น พระพุทธองค์ได้บอกเราว่าก็คือกรรมเพียงน้อยนิดเราก็อย่าไปทำความดีเพียงน้อยนิดก็ให้เราทำจึงถึงพร้อมแล้วก็อย่าประมาท แล้วเราเองก็อย่าได้ไปดูหมิ่นดูถูกดูแคลนคนนั้นคนนี้ว่าคนนี้พิการคนนี้ ไม่มีการศึกษาคนนี้โง่ คนนี้อะไรต่างๆอย่าได้ดูหมิ่นดูแคลนกัน ตราบใดถ้าเรายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดอย่างเงี้ย กรรมเพียงน้อยนิดมันก็ให้ผลแน่นอน อยู่ที่ว่าอันไหนมันจะให้ผลก่อน หากถ้าเราได้ไปจับจ้วงท่านที่มีศีลเข้าท่านที่ทรงฌานเข้าพระอริยเจ้าเข้า ที่ที่จะไปของเราก็คืออบายที่เดียวแล้วก็เศษกรรมของพวกเราที่จะได้กลับมาเวียนว่ายนี่ก็ จะถูกดูหมิ่นดูแคลนมากกว่าที่เราได้พูดจาจับจ้วงเขาเข้าไปอีก ให้เราสำรวมระวังจิตใจเรา ให้เรามีเมตตาต่อผู้อื่น อย่าได้ไปดูถูกดูแคลนซึ่งกันและกันเลย แม้พระพุทธองค์เองก็กว่าจะได้มาตรัสรู้อย่างเงี้ยแม้ชาติสุดท้ายพระองค์บารมีเต็มแล้วอย่างนี้ กว่าที่พระองค์จะได้มาตรัสรู้พระองค์ก็ได้ลองผิดลองถูกมาถึง6 ปี พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสว่าจะไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ไหนที่มา ตรัสรู้ก็คือหมายถึงว่าลำบากกว่าพระพุทธองค์อีกแล้วมากสุดก็ไม่เกินพระองค์นี้ แต่ที่ผ่านมาไม่มีที่ผ่านมาก็ จะปฏิบัติได้ เป็นพระพุทธเจ้าจบกิจได้ง่ายอะไรได้ง่าย แล้วพระองค์ก็ได้แสดงต่ออีกว่าก็คือกรรมที่พระองค์ได้ไปสบประมาท พระพุทธเจ้าที่มีนามว่าพระมหากัสสปะก่อนหน้าที่พระองค์นี้ แค่เป็นคำพูดแค่เล็กๆน้อยๆอะไรแค่นั้นเองแต่ว่าแม้ขนาดนั้นพระองค์ได้ปฏิบัติผิดอยู่ก็คือหนีเข้าป่า นอนบนตะปูอดข้าว ถ้าหากเป็นปุถุชนธรรมดาก็คือตายไปแล้วอ่ะแต่นี้คือพระองค์จะยังไม่ตายเพราะว่าพระองค์จะได้ต้องได้เป็นพระพุทธเจ้าก่อนเท่านั้นเพราะบารมีอย่างอื่นพระองค์เต็มมาหมดเรียบร้อยแล้ว แต่เศษกรรมอันนั้นมันมาให้ผลก่อนพระองค์ก็ได้ลองเดินผิดทางอย่างนี้ ที่นำเรื่องตรงนี้มาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยเพราะว่าเราทุกปัจจุบันอย่างเงี้ยคือบางทีเรามีศรัทธาครูบาอาจารย์เราแล้วเราก็เอาปากเป็นหอกไปทิ่มแทงลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ท่านอื่นอะไรอื่นเราจะเอาครูบาอาจารย์เรานี้เป็นทางสายกลางอะไรสายกลาง พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เรา ยึดถืออย่างนั้น พระพุทธเจ้าให้เรา นับถือกันตามอันดับอันดับแล้วก็ให้นับถือพระธรรมและวินัยนี่แหละ มันจะเป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์พระพุทธองค์จะไม่ได้แต่งตั้งสาวกคนนั้นคนนี้ที่จะมาแทนพระองค์อะไรอย่างนี้ บางทีเราศรัทธาครูบาอาจารย์เราแล้วคนอื่น พูดจาแบบไม่เหมือนครูบาอาจารย์เราเราก็ไปถกเถียงใช้ปากเป็นหอกทิ่มแทงซึ่งกันและกัน ต่อให้พระอาจารย์เราเป็นพระอรหันต์เลยนะแล้วเราก็ไปจับจ้วงท่านที่มีศีลหรือก็อาจจะเป็นพระอรหันต์เหมือนกันอย่างนี้ ความดีที่เราติดตามครูบาอาจารย์เรามาทั้งหมดอ่ะ มันจะไม่เข้ามาในใจเลยเวลาเราจะตาย ส่วนใหญ่แล้วธรรมชาติอกุศลในใจเรามันมีเยอะมันจะไปจับอยู่ที่เราไปจับจ้วงคนอื่นอกุศลนั้นแหละมันจะมาตัดตอนเรา ให้เราได้ไปอบายก่อนถ้าหากว่าเราได้ไปล่วงเกินผู้ที่มีศีลสาวกของพระพุทธองค์เข้าอย่างนี้ ยกเว้นแต่ว่าเราเป็นพระอริยเจ้าซะก่อนหรือเป็นผู้ทรงฌานซะก่อนอันเนี้ยเราจะปลอดภัยแค่ผู้ทรงฌานเราจะปลอดภัยแค่หนึ่งชาติแต่พระอริยเจ้านี่ก็คือจะปลอดภัยยันกว่าจะถึงเข้าพระนิพพานเลย แต่เพียงแต่เศษกรรมเล็กๆน้อยๆก็ยังคงต้องรับผล มโนกรรมวจีกรรมกายกรรม วันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์ที่พระองค์ได้แสดงไว้ในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญา ที่พระองค์ได้ประทานไว้อย่างนี้ คำตัดของพระพุทธเจ้าก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอื่นจะไม่เป็นสองตัดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ ที่ผ่านๆมาก็ยังมีพระอรหันต์ที่ท่านปฏิบัติได้มรรคได้ผลก็มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด ส่วนจะเป็นโยมตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางอะไรก็มีมาไม่เคยขาดสาย ให้เรามาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์เราทำเหตุถูกผลมันต้องถูกแน่นอน ให้เรามารักษาศีลการที่เรามารักษาศีลมันมีสัมมาทิฏฐินำหน้า ก็คือมาตีกรอบให้กับกิเลสตัณหาปกติกิเลสตัณหาในใจเรามันมีมาก มันเติมเท่าไหร่มันก็เติมไม่เต็มถมเท่าไหร่มันก็ถมไม่เต็ม ศีลนี่แหละสัมมาทิฏฐิมันจะมาตีกรอบให้เราแบบอยู่พอประมาณกินพอประมาณ มักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่าย ทำตามสติกำลังของเราโดยที่ชอบธรรมไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น เราแค่มาอยู่อาศัยโลกนี้แค่ชั่วคราว เราแค่ต้องการอาหารแค่วันละมื้อหรือสองมื้อไม่เกินนี้เครื่องนุ่งห่มนิดหน่อย มันก็อยู่ได้แล้ว ที่เหลือมันก็เป็นแต่ของกิเลสตัณหาทั้งนั้นแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำอะไรมันมีมาโดยชอบธรรมเราก็ทำตามสติกำลังก็แบ่งปันกันอะไรกันอย่างนี้ ให้เรามาสำรวมเฝ้าดูจิตใจเราทุกๆวันอย่างเงี้ย ว่าเรามีมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมที่เราไปเพ่งโทษคนอื่นอย่างเงี้ย เราจะสำรวมระวังต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันหันมาดูจิตดูใจตัวเองมันไม่ไปดูคนอื่น ต่อไปอย่างเงี้ยมันจะไม่ส่งจิตออกไปข้างนอกศีลมันก็จะสมบูรณ์กรรมบท10มันก็จะสมบูรณ์ ต่อไปศีลเราสมบูรณ์ช่วงอยู่ในระหว่างวันอย่างเงี้ยเราเจริญสติไปอยู่ทุกๆขณะอยู่แล้วเราจะเดินอยู่จะยืนอยู่จะนั่งอยู่จะนอนอยู่ ทุกๆอิริยาบถที่เราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยเราเจริญสติอยู่ทุกๆขณะ ต่อไปศีลเราจะสมบูรณ์สติเราจะตั้งมั่นสัมมาสมาธิเรามันก็จะเกิด ต่อไปเราก็จะเป็นผู้ทรงฌานอยู่ในระหว่างวันทุกๆอิริยาบถที่เราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย เราพิจารณาชีวิตตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยมันไม่มีนิวรณ์มันจะค่อยๆละค่อยๆละค่อยๆถอดถอนของมันโดยอัตโนมัติเมื่อเราทำเหตุถูกผลมันต้องถูกแน่นอน ที่พระองค์ได้แสดงไว้ว่า ก็คือเราเนี่ยมาเกิดมันมาประชุมด้วยกันคือธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติมันมาอาศัยกันเกิดขึ้นมันทนอยู่ไม่ได้มันเกิดขึ้นอยู่ในเบื้องต้น ตั้งอยู่ในท่ามกลางแตกสลายไปในที่สุด มันมารู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยอุปทานที่มันมายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขาอย่างเงี้ย มันได้รับข้อมูลที่ถูกต้องอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆละค่อยๆเลิกค่อยๆถอดถอน มันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยรูปก็ไม่เที่ยงเวทนาก็ไม่เที่ยงสัญญาก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยง มันรู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆละค่อยๆเลิกด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย เราทำเหมือนเดิมทุกอย่างทำไม่ขาดไม่มีข้อแม้ไม่มีข้ออ้างเราเดินตามคำสอนที่พระองค์ได้บอกไว้อย่างไรเราก็ทำอย่างซื่อๆอย่างนั้นนะ ต่อไปศีลเราสมบูรณ์เนี่ยมันจะค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆวาง เมื่อมันวางถึงที่สุดมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วมันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอวิชชาชาตินี้ก็จะเป็นเพียงแต่ชาติสุดท้ายสำหรับเราก้อนทุกข์ก้อนนี้ก็จะเป็นก้อนทุกข์สุดท้ายสำหรับเรา อุปทานขันธ์ห้าก้อนทุกข์อันเนี้ยมันก็จะเป็นทุกข์ชาติสุดท้ายสำหรับเรา ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ